Mello Topup บริการเติมเกมเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%มีเกมให้เลือกมากมาย สามารถแอดไลน์ได้ที่หน้าจอหรือลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมแอดนำหน้านะครับเดี๋ยวจะหาร้านไม่เจอนะ
<coughs> โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาสอน วิธีเล่น4นิ้วแบบละเอียดนะครับ เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าปุ่มของผมกันเลยนะครับผม การตั้งค่าปุ่ม ผมเล่นแบบ interface การควบคุม1นะครับ1ตรงนี้นะ แล้วก็เล่นแบบการเคลื่อนที่แบบตายตัวครับผมตัวนี้ พอคลิกเข้ามา เรามาดูกันว่าผมตั้งค่าปุ่มยังไง ก็อันดับแรกนะครับ มาดูนิ้วซ้ายก่อนนะครับ นิ้วซ้าย จะมีหน้าที่กดปุ่มนั่งนะครับกดปุ่มนั่งกดปุ่มเล็งกดปุ่มเล็งนี่ผมกดแบบค้างนะครับแล้วก็กดปุ่ม ulti ครับแล้วก็กดปุ่ม map ครับผม มีกดอยู่4อย่างนะครับ นั่งเล็ง ulti แล้วก็ map ครับต่อมามาดูด้านซ้ายกันครับผมด้านซ้ายอันนี้จะเป็นตั้งค่าการได้ยินนะครับพูดคุยไมค์แล้วก็ปิดเสียงอะไรพวกนี้ครับชื่อเพื่อน มีกระเป๋ามีอีโมจิครับแล้วก็มีตัวดู FPS นะครับผมกับแบตนิ้วโป้งซ้ายเอาไว้ควบคุมปุ่มเคลื่อนที่ครับปุ่มเคลื่อนที่นี่ผมจะปรับให้เล็กนะครับเล็กสุดเลยแล้วก็เลื่อนตัววิ่งข้างบนเนี้ย ผมจะเลื่อนมาข้างล่างสุดให้มันชิดกับปุ่มวิ่งเลยนะครับ เพื่อการเคลื่อนที่จะได้รวดเร็วนะแล้วก็ปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้คือปุ่ม เก็บของ ปุ่มชุบไว้ตรงกลางครับผมแล้วก็ปุ่มปืนปืน1ปืน2ปุ่ม นี้คือปุ่มขว้างระเบิดปุ่มระเบิดครับแล้วก็ปุ่มฮิลแล้วก็ตัว ชื่อเราจะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็บาร์แถบเลือดมาดูมือขวากันบ้างครับผมมือขวา กดอะไรบ้างกดปุ่มกระโดดครับกดปุ่มยิงวิวดู กดปุ่ม ping กดปุ่ม skill กดปุ่มลอง skill ครับแล้วก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับผม กดยิงกดกระโดด กดปุ่มวิวกดปุ่ม ping skill แล้วก็นิ้วโป้งขวาใช้ทำอะไรมั่งสลับศูนย์เล็งกดตั้งค่ากด FPP กดต่อยกดเปลี่ยนลูกกระสุนอันนี้คือกดสลับ scope นะครับ 2x4 หรือว่า 4x8 แล้วก็อันนี้ปุ่มเปิดประตูครับหุ่นหรือโหนสลิงก็ได้โอเคการตั้งค่าปุ่ม4นิ้วของผมก็มีประมาณนี้ครับโอเคแล้วมาดูการควบคุมการก้มนะครับผมใช้เป็นกดค้างนะครับแล้วก็กระโดดผมใช้เป็นอย่างง่ายนะครับปรับปุ่มอย่างนี้มีข้อดียังไงคือเล่น4นิ้วมันสะดวกต่อการเคลื่อนไหวครับซ้ายนั่งขวากระโดดอะไรประมาณนี้แล้วก็เคลื่อนที่ มันจะสามารถหันแบบคล้ายๆ Call of Duty ได้นะอย่างผมจะสาธิตให้ดูก็คือวิ่งไปแล้วก็หันหน้าหาศัตรูอย่างนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเป็น FPP นะครับ แบบนี้ครับผม เดี๋ยวมาดูการเคลื่อนที่แบบ4นิ้วกันบ้างนะครับ อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับผม เพราะว่าผมถือกล้อง ตั้งกล้องแบบนี้ ใช้ B-Hop ครับ เรามาลองมา FPP บ้างครับ ก็คือเวลาจะทำ B-hop นะครับผม มันต้องของผมใช้เป็นแบบเลข8อย่างนี้นะครับ เลข8อย่างนี้นะ วิ่งไปขวา ซ้าย ขวา ดูเป้าผมดีๆนะครับ ซ้าย ขวา ซ้าย ถ้าไปขวาก็ช้อนขึ้นครับ ซ้ายก็ช้อนขึ้นซ้ายประมาณนี้ครับ เวลากดปุ่มกระโดดก็ ถ้าจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายทางขวาด้วยก็ เวลากดปุ่มกระโดดเสร็จแล้วนะครับ ปล่อยลูกศรแล้วก็ ปล่อยลูกศรจังหวะหนึ่งนะครับผมแล้วก็เคลื่อนที่กดลูกศรไปทางขวาหรือซ้ายนะครับ ต้องการที่จะไป ถ้ากดแช่มันจะไม่ติดนะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมจะลองกดแช่ดูนะ เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ซ้ายขวาไม่ได้เลยครับ มันได้ยากมาก แต่ถ้าจะเคลื่อนที่ซ้ายขวาจริงๆก็ต้อง กดปุ่มแบบปล่อยอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ครับผม ตั้งค่าปุ่มแบบนี้มีได้ยังไง ผมสอนทำ B-hop ไปแล้วมา ผมจะมาสอน ยิงกันบ้าง ตั้งค่าปุ่มแบบนี้ ของผมจะ ยิงแบบไม่เล็งนะครับ ก็คือยิงแบบ hip fire เลย นี่ครับ ผมยิง ใครกดยิงแล้วเป้ามันสั่น สมมติว่ากดยิงแล้วเป้ามันหมุนนะครับผมนะ เนี่ยกดยิงแล้วเป้ามันหมุนแบบนี้นะครับ ให้ไปปิดเข้ามาตั้งค่าความไวครับผมแล้วก็ ถ้าเป็น PVP ก็กำลังยิงตรงนี้ครับเลื่อนให้ไปเหลือ1ครับถ้าเป็น FPP ก็เลื่อนนี้ไปเหลือ1ครับ เวลากดยิงมันจะไม่หันละไม่หันหน้าจอละ โอเค เล่น4 นิ้วอย่างนี้มีข้อดียังไง เวลายิง hip fire นะครับผมใช้ gyro ในการหมุนนะครับผมแบบนี้นะ ก็คือ เอานิ้วไว้เล็งหาศัตรูนะครับแล้วก็เวลายิงใช้ gyro คุม ใช้2อย่างช่วยกันนะครับ แบบนี้ครับ หันหาศัตรูแล้วก็ใช้ gyro ยิง แบบนี้ครับ แล้วเวลาสไลด์ยิง เวลากดแช่มันจะมีบั๊กอยู่นะครับ แบบนี้ ผมจะไม่สามารถหันขึ้นหันลงได้เลย ก็ เวลาจะยิงก็ลุกขึ้นมายิงอย่างนี้ครับ ไฟยิงเอา เวลายิงผมกด ซูมแช่นะครับ มันจะเข้าสคูปผมคิดว่ามันน่าจะสะดวกเวลาเคลื่อนตัวมากกว่า นั่งยิง แบบนี้ครับถ้าระยะไกลผมก็จะซูมอย่างนี้ครับแต่ถ้าระยะใกล้ผมก็จะยิงแบบ hip fire แบบไม่เล็ง แบบนี้ครับผม เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะครับผมว่าบัตรฮาว ulti เขาแล้วเขาจะไปเร็วขนาดไหนลองมาดูกัน เร็วมาก อย่างเร็ว โอเคครับการตั้งค่า4 นิ้วของผมก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ถ้าเกิดน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Ducklaz นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย